พามาดูวงการหมัดมวยกันบ้างค่ะอเลสซิโอ บิสซุติ คนนี้เป็นนักชกร่างยักษ์นะคะ เจ้าของแชมป์ UBO World พร้อมป้องกันเข็มขัดแล้วค่ะ ในศึก FCC สิบสาม Nourish Thailand Boxing Promotion จะแข่งขันที่บ้านเราวันพรุ่งนี้ค่ะ การแข่งขันมวยสากลอาชีพในศึก FCC สิบสาม Nourish Thailand Boxing Promotion เป็นการป้องกันเข็มขัดแชมป์ UBO World ชิงเข็มขัดแชมป์ ABF Asia รวมไปถึง OPBF Silver มีเข็มขัด สี่ เส้น สาม สถาบันให้ได้ลุ้นกันค่ะ จัดโดยโปรโมเตอร์ชาวอิตาลี มิสเตอร์อเลซิโอ บิสุติ พร้อมด้วยโปรโมเตอร์ สอง คู่เขยนะคะ มิสเตอร์บริโกแซนติกชาวฟิลิปปินส์ แล้วก็คุณสุพนัทจันแรมชาวไทย รวมไปถึงคุณนริศสิงห์วังชา ประธานสหพันธ์มวยแห่งเอเชีย และนายกสมาคมกีฬาชักกระเยอนะคะ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นค่ะ วันนี้ได้มีพิธีตรวจร่างกายและชั่งน้ำหนักนักมวยอย่างเป็นทางการที่โรงแรม เอส ซี Park กรุงเทพมหานคร ปรากฏว่านักชกทั้ง สิบสอง คู่มวยผ่านการตรวจร่างกายสภาพนี่สมบูรณ์ทุกคู่พร้อมจะดวลกำปั้นแล้ว ไฮไลท์คู่เอกนะคะ เป็นการป้องกันเข็มขัด UBO World รุ่น Heavyweight สองร้อย ปอนด์ค่ะ จะดวลกันทั้งหมด สิบ ยกด้วยกัน ระหว่างอเลสซิโอ บิสุติ ชาวอิตาลีเจ้าของเข็มขัดนะคะ แล้วก็มีดีกรีเป็นแชมป์เข็มขัดเอเชีย เจ็ด เส้น เจ็ด สถาบัน พร้อมดวลกับผู้ท้าชิง นั่นก็คือปัญญาชมพูพวง นักชกเจ้าถิ่นชาวไทยเราค่ะ นอกจากนั้นก็ยังจะมีการแข่งขันทั้งมวยชายและมวยหญิงอีก สิบเอ็ด คู่ให้ได้ลุ้นกันด้วย การแข่งขันจะจัดขึ้นวันพรุ่งนี้นะคะ เสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคมที่สนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร รายการนี้ถ่ายทอดสดทางช่องทีวีด้วยนะคะ กว่า สองร้อย ช่องทั่วโลก แล้วก็เพจ Highland Boxing Gym ก็รับชมได้ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
มาดูเรื่องราว